ตั้งฮั่วเส็งจะปิด หลายท่านคงเคยได้ยินข่าวนี้นะครับ ซึ่งกำลังดังอยู่ในขณะนี้ ว่าถ้าห้างสรรพสินค้าปิดอย่างนี้เนี่ยครับ แล้วจะทำยังไงต่อดี จะทำห้างต่อดีไหม หรือจะรื้ออาคารทิ้งไปเลย เอาไปทำอย่างอื่นดี แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ เขาก็ทำห้างสรรพสินค้าทำศูนย์การค้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตนะครับ แต่เสียดายครับทำไปทำมาแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแบบนี้นี่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าศูนย์การค้าเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะมีการแข่งขันนั่นเองนะครับ คือถ้าเราทำห้างอยู่ดีๆเนี่ยครับแล้วมีคู่แข่งมา ถ้าคู่แข่งเล็กกว่าเราก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใหญ่กว่าเรานี่เรามีปัญหาแน่นอนเลยครับ ผมเองก็เคยอยู่แถวบางพลัดนะครับ แต่นานมาแล้วครับนะแล้วก็ตอนเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยครับก็ไปทานข้าวช้อปปิ้งที่ห้างพาต้าอย่างนี้เป็นต้นนะต่อมาเราก็มีตั้งฮั่วเส็งใช่ไหมครับ แต่ต่อมาเจอเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโอ้โหยิ่งใหญ่ขึ้นมานี่ก็หนักใจอยู่เหมือนกัน ทีนี้พอห้างมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยครับนะผมมีปัญหาเรื่องการจ่ายค่าไฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกลุ่มทุนมาซื้อไปนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ มีกลุ่มทุนมาซื้อ และขณะเดียวกันก็มีพนักงานออกมาชูป้ายเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงที่ยังจ่ายไม่ครบนะจะทำยังไงกันดีนะครับ เรื่องนี้สำหรับห้างที่ประสบปัญหาอย่างนี้เนี่ยครับเราจะไปตีค่าประเมินราคาอย่างไรดีนะครับ ผมในฐานะที่ไปประเมินค่าทรัพย์สินหรือที่บริษัทเนี่ยครับทำประเมินค่าทรัพย์สินให้กับศูนย์การค้าหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแถวมาบุญครองนะครับ หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะหรือว่าอีเกียหรืออื่นๆทั้งหลายเนี่ยครับรวมทั้งในต่างประเทศนะครับ ห้างที่เจ๊งไปแล้วนะในกรุงเวียงจันทน์บ้างหรือที่อื่นนะฮะอย่างนี้เราจะตีค่าตีราคาอย่างไรดี แต่แน่นอนนะครับ ย่อมมีราคาแน่นอน เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดแบบนี้นี่เราจะรื้อทิ้งไปเลยดีไหมคงไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นสวนอาหารนะครับ เป็นเต็นท์รถ หรือ community mall ซึ่งสร้างกันอย่างไม่ถาวรมากมายนักเนี่ยครับ อันนี้รื้อทิ้งสร้างใหม่ได้ ถือเป็นการพัฒนาในช่วงที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ แต่ถ้าสร้างเป็นศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้าใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยจะรื้อทิ้งสร้างใหม่นี่คงไม่ได้นะครับ เพราะคงจะสิ้นเปลืองน่าดูตัวอาคารนะครับ เราก็คงต้องหาทางว่าจะปรับยังไงดี ปรับโฉมใหม่เบื้องด้านหน้าจะปรับยังไงดีนะครับ จะหา anchor tenant เนี่ยครับหรือว่าผู้เช่าหลักที่เป็นตัวดึงลูกค้ามายังไงบ้าง ข้างในเราจะปรับโฉมยังไง แล้วก็สินค้าที่จะมาขายเนี่ยครับควรจะเป็นยังไงนะครับ ที่ต้องฉีกแนวแตกต่างจากห้างใหญ่ เพื่อที่จะให้คนมาเจาะกลุ่มที่จะมากันมากขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงิน ความเป็นไปได้ทางด้านการตลาดนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันทำไหวไหมถ้าทำไหวเราก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะต้องพยายามที่จะปรับโฉมอะไรต่างๆใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องคิดถ้าเราจะไปตีค่าของห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าที่มีปัญหาเนี่ยนะครับนะซึ่งไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะรวมทั้งการที่เราจะต้องปรับรูปโฉมในเรื่องแง่ของทรัพยากรบุคคลด้วยนะครับ ที่บอกว่ามีคนมาพนักงานมาอาจจะมาเรียกร้องเรื่องค่าแรงอะไรต่างๆอาจจะต้องปรับใหม่เพื่อที่ให้เขามีกำลังใจในการร่วมกับเราทำงานที่จะพัฒนาศูนย์การค้าให้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราปรับอย่างนี้เนี่ยนะครับน่าจะสามารถไปต่อได้นะ ครับ โอกาสที่เราจะต้องรื้อทิ้งไปคงจะไม่ได้แล้วครับนะครับ ผมจะสามารถที่จะไปต่อหรือพัฒนาให้ดีขึ้น หรือให้สามารถที่จะสู้กับรายใหญ่ได้ ผมมีตัวอย่างให้ดูครับ อย่างเช่น ห้างน้อมจิตที่อยู่บางกะปิเนี่ยครับเป็นห้างเล็กๆนะครับ ตรงข้ามกันเป็นเดอะมอลล์อันยิ่งใหญ่นะครับ ยังมีโลตัสขนาดใหญ่อยู่แถวนั้นอีกเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะแต่ว่าอันนี้เราต้องมีการปรับโฉมต่างๆ มีการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะอยู่ได้ แต่โดยทั่วไปเนี่ยครับเล็กๆ จะสู้ใหญ่ๆไม่ได้ เรียกว่า size does matter นะครับ อย่างเช่นที่งามวงศ์วานเนี่ยครับมีห้างอิมพีเรียลพงเพชรนะต่อมาเจอห้างบางลำพูมาห้างอิมพีเรียลพงเพชรก็ปิด ต่อมาเจอเดอะมอลล์มาเนี่ยครับก็ห้างบางลำพูก็แย่เหมือนกันนะครับ นี่ถ้าเราสามารถที่จะยกซีคอนสแควร์นะ <laughs> มาไว้ที่งามวงศ์วานได้เนี่ยไม่แน่เดอะมอลล์อาจจะน่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่ก็อีกนั่นแหละครับถ้าเรามีห้างมารวมๆกันเป็นย่านเลยเนี่ยครับอย่างเช่นแถวราชประสงค์เนี่ยครับมีสารพัดห้างมาอยู่รวมกัน อันนี้อาจจะเกื้อหนุนกันเหมือนกัน แต่นี่เฉพาะในใจกลางเมืองนะครับ อยู่นอกเมืองนี่ขนาดใหญ่กว่าถึงจะอยู่ได้เล็กกว่าจะอยู่ไม่ได้ นี่คือความเสี่ยงของเรื่องของ ห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าเนี่ยครับซึ่งจะทำให้อัตราผลตอบแทนต้องสูงขึ้น เนื่องจากรวมค่าเสี่ยงไว้มากขึ้นด้วยนะครับมันมีโอกาสที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเป็นทำอาคารสำนักงานทำ อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดเนี่ยความเสี่ยงจะต่ำกว่าเยอะ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตั้งฮั่วเส็งนะครับ